แบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ขนมปังก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แบบนี้ เนยถั่ว ขนมปังเนยถั่วที่เราทำเอง
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ มื้อนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพิ่มเติมคือจะมาชวนเพื่อนๆทำเนยถั่วไว้กินเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เนยถั่วนะจ๊ะ มีประโยชน์มากมายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เอาไว้กินกับขนมปัง ไว้กินกับสลัด เอาไว้ปั่นน้ำผลไม้ เอาไว้ใส่ปั่นอกไก่ได้หมดนะคะเพื่อน กินเปล่าๆก็ได้นะจ๊ะ มีโปรตีนสูงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เป็นไขมันดีนะจ๊ะ คนที่ลดน้ำหนักส่วนมากก็จะต้องมีเนยถั่วติดตู้เย็นไว้ทุกคนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเราจะไปซื้อเขามันก็แพงเนาะเพื่อนๆนะ กระปุกหนึ่งก็หลายร้อยนะจ๊ะ ถ้าเราลดน้ำหนักทำเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ลงทุนประมาณ 30-40 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆ ได้กระปุกหนึ่งแล้วนะจ๊ะ แค่เราแค่เสียเวลานิดหน่อยนะจ๊ะ นี่เราก็ได้ถั่วมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มันค่ะ เปลือก เราก็มาคั่วเลยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีเตาอบก็อบก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ที่บ้านเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ที่นี่ใช้ครั่วเอาเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อเตาฟืนนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คั่วจนกว่าเขาจะสุกนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า เขาสุกแล้ว นี่เราก็มาบี้เอาเปลือกเขาออกนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ เนี่ยทำเหมือนเนี่ย เหมือนเราซักผ้าเนี่ย ถูๆๆๆๆไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเราซื้อแบบที่เขามีแบบ มีเปลือก มีเยื่อ มีหุ้มอะ เขาเรียกอะไรอะ เรียกไม่ถูกเว้ย ก็บี้ๆๆเขาออกนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นก็ซื้อที่เขาไม่มีเปลือกเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เราทำอะไรวันไหนวันไหนต้องฝนตกทุกวันเลยนะเพื่อนๆ ดูฝนตกอีกแล้วนะคะ ปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะ บรรยากาศฟ้าฝนเป็นใจมากจ้ะ ทำไปฝนตกไป ฝนรินแหละๆไปนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนลองไปทำดูนะจ๊ะ เราทำเองกินเองนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ความปลอดภัย 100% จะสะอาดจ้ะ ถูกด้วยนะจ๊ะ ประหยัดด้วยนะคะ ยุคนี้ยุคประหยัดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ทำมาเองได้ก็ทำนะจ๊ะ เป็นคนที่กินเนยถั่วประจำอยู่แล้วนะจ๊ะ ไว้กินกับขนมปังบางทีก็ไว้ปั่นกับอกไก่นะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วนมากจะปั่นกับอกไก่อะส่วนมาก แล้วก็ใส่น้ำผักปั่นนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ พอเราทำแบบนี้แล้วเราก็ไปผัดนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนผัดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ นี่ผัดออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ แล้วเราก็เข้าเครื่องปั่นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แบบไหนก็ทำได้นะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ปั่นแล้วต้องแบบปั่นหยุดปั่นหยุดนะจ๊ะเพื่อนๆ ปั่นแล้วก็หยุด ปั่นแล้วก็หยุด ถ้าเกิดเขาติดขอบติดอะไรอ่ะ พอเขาเริ่มเหนียวแล้วเขาจะเริ่มติดนะจ๊ะ เราก็เอาช้อนเอาอะไรคนๆเขาลงนิดสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เนื้อเขาก็จะเนียนไปเรื่อยนะจ๊ะ ปั่นหยุดปั่นหยุดนะจ๊ะเพื่อนๆ
เพื่อนนี่ เราทอดใส่กระปุกไว้อย่างนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำแบบบ้านๆเลยนะจ๊ะ ใส่กระปุก ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ เนื้อเขาก็จะเนียนประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เราทำเองกินเองนะจ๊ะเพื่อนๆ สบายใจนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วเขาก็จะเนียนประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ปิดฝาไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ เราใส่กระปุกแล้วนะ ได้หนึ่งกระปุกนะจ๊ะ นี่ถั่ว 300 นะจ๊ะ 300 กรัมนะจ๊ะ ทำมาได้แล้วนี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ดูความเหลืองๆของเขาสิ นี่ใส่ขวดแก้วอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ปิดฝาจ้ะ แบบนี้นะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้กินได้ 2-3 เดือนเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้ากิน แต่คงไม่ถึง 2-3 เดือนหรอกจ้ะ แต่ประมาณ 2 อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งก็คงจะหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ ลองไปทำดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เนยถั่วเราทำเองได้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ